สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อยนะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งเบื้องหลังของการทำงานของผมนะครับ
ทำเพื่อตนเองอยู่จนสิ้นลม ทำเพื่อคนอื่นอยู่ตราบนิรันดร์
เพลงพระอาจารย์ตะวันนะครับ จาก ไมค์คือหลายตัวแถวท่าน ไมค์ตัวนี้สำหรับเป่ารับเสียงแซกโซโฟนของผมนะครับ มื้อนี้เป่าแซกอยู่ในขั้นตอนของการเป่าแซกนะครับผม รับเสียงแซกเข้าไป แต่ตัวนี้ไม่ได้รับหรอก ตัวนี้ถ้ามันเปิดแฮง เพราะว่าเสียงแซกมันดังแฮงนะครับพี่น้อง เสียงแซกดังแฮงมันก็สิดังโอเวอร์นะครับ ถ้าจะ เว้าเปิดจนว่ารับเสียงเว้าของผมเข้าไปได้เนี่ย มันก็จะแตก เสียงที่เฮาบันทึกเข้าไปจะแตกนะครับ คือจังซี้นะครับ ฮัลโหล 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 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เลยมารับเสียงเว้า พอจะได้คุยกับพี่กับน้องนะครับ วันนี้พ่อใหญ่สัมฤทธิ์หรือว่าปู่กับหลานน้อย หรือว่าอาจารย์สัมฤทธิ์เนี่ย อย่างต่างๆนะครับ ห้องบันทึกเสียง HD Studio อุดรธานี จะมาพาเบิ่งเบื้องหลังนะครับ จะทำให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุดคือสโลแกนของผมนะครับ ผมทำให้ดีที่สุด เอาให้จนดีที่สุด ให้สมกับที่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจเฮาเนาะ อ่ะ มื้อนี้จะมาเป่าแซกนะครับ ดนตรีชิ้นอื่นก็เสร็จหมดแล้วล่ะ แต่ยังบ่ได้มิกซ์เสียงนะครับ ยังบ่ได้บาลานซ์ ยังบ่ได้หยัง เสียงร้องก็ร้องไปแล้ว คุณวันชัย ทองธรรมชาติมาร้องไว้เรียบร้อย หมู่พวกเพื่อนฝูงนะครับผมมาร้องให้ เพลงชื่อว่าพระอาจารย์ตะวัน อยู่ที่บ้านอะไร วัด อยู่ในเนื้อเพลงมีนะครับ จังหวัดลำปาง วัดสันป่าเป้า จังหวัดลำปาง อ่ะ มาฟังเบิ่งที่ผมเป่าเมื่อกี้นะ อ่ะ ยังบ่ประทับใจปานใด ขออีกหนึ่งรอบ
สิ้นลม ทำเพื่อคนอื่น อยู่ตราบนิรันดร์
<laughs> ขึ้นต้นผิดนะครับ เหมือนกับติดกระดุมแผ่นแรกนั่นแหละ ติดกระดุมเม็ดแรก ถ้าติดกระดุมเม็ดแรกไม่ถูกก็ <laughs> ไปบ่เป็นนะครับผม
ทำเพื่อคนอื่น อยู่ตราบนิรันดร์ พุทธ
ฟังเบิ่งนะครับ
อยู่ตราบนิรันดร์
โอเคเลยครับ คำต่อไปเม็ดต่อไปเนาะ
พุทธบุตรรูปงามนามพระอาจารย์ตะวัน สำนักสงฆ์ธรรมแจ้งแห่งนั้นบ้านสันป่าเป่าจังหวัดลำปาง
เป่าคำต่อไป
ผู้เจริญในธรรม
ไม่ดี <laughs> บ่ดีบ่ดีเม็ดแรกไม่สวยเนาะ
แห่งนั้นบ้านสันป่าเป่าจังหวัดลำปาง ผู้เจริญในธรรม ชี้นำ
ขอฟังดูก่อนเนาะ
สันป่าเป่าจังหวัดลำปาง ผู้เจริญในธรรม
โอเคครับ
ชี้นำส่องแสงสว่างจากอุดรมาสู่เส้นทาง
มี เม็ดโน้ตเบิ่งอยู่นะครับ
ตามหอยพุทธองค์ ผู้มีเมตตา ฉายา
ลองฟังดู
พุทธองค์ ผู้มีเมตตา
โอเค
ฉายาพระธรรมบุตร สายธรรมยุทธผู้มีจิตใจมั่นคง ญาติโยมศรัทธา ทั่วลารับอานิสงส์แผ่บารมีหนุนส่งด้วยเจตจำนงคติธรรมสอนใจ
ผ่านเลยครับ ไม่ใช่นะ เม็ดมันไม่เป็นแบบนี้ โอเค เอาไหมครับ
พุทธองค์จำนงคติธรรมสอนใจ พระ
ได้เม็ดแล้วยังไม่สวยนะครับ
จำนงคติธรรมสอนใจ พระอาจารย์ตะวัน ปัญญาวัตโก สัมมาสัมพุทโธดุจดังโร
โอเค ฟังดูครับ
จำนงคติธรรมสอนใจ พระอาจารย์ตะวัน ปัญญาวัตโก สัม
โอเคครับ
มาสัมพุทโธดุจดังร่มโพศูนย์รวมจิตใจ ฟื้นฟูศาสนาปฏิปทาตามพระวินัย ชื่อเสียงละบือลือไกลผู้คนเลื่อมใส ใกล้ไกลต่างมา
<laughs> ขี้เดาบ่ขี้เดามีแนวเบิ่งอยู่นะครับมีแนวเบิ่งแต่ว่าทุกอย่างความรู้สึกใส่เอานะครับ ก็เหมือนกับเฮา เหมือนกับที่เฮาร้องเพลงแหละครับเพลงมันมีเนื้อเพลงนะ รักฉันรักเธอเท่าฟ้า ฉันรักเธอเท่าฟ้าก็เขียนเหมือนกันแต่ว่าใครจะใส่สำเนียงแบบไหนประมาณนั้นแหละเนาะ
ปฏิปทาตามพระวินัย ชื่อเสียงละบือลือไกลผู้คนเลื่อมใส
โอเคครับ
ใกล้ไกลต่างมา
อารมณ์ของผมประมาณนี้แหละนะครับ
ผู้สืบทอดธรรม คำสอนพระพุทธเจ้า
เพลงพระเนาะครับผม
แตกนอก็ เงา มากมายวัดหลายสาขา พระอริยสงฆ์ผู้ทรงธรรม
โอเค
เทศนา อุบาสกอุบาสิกาซาบซึ้งศรัทธาพระธรรม คำสอน
คำสอน เสียงสูงของมะเดี่ยวครับ
พระอาจารย์ตะวัน ปัญญาวัตโก สัมมาสัมพุทโธดุจดังร่มโพศูนย์รวมจิตใจ
โอเคครับ ไปเลย
ฟื้นฟูศาสนาปฏิปทาตามพระวินัย ชื่อเสียงละบือลือไกลผู้คนเลื่อมใส ใกล้ไกลต่างมา ผู้สืบทอดธรรม คำสอนพระพุทธเจ้า แตกนอก็ เงา มากมายวัดหลายสาขา พระอริยสงฆ์ผู้ทรงธรรมเทศนา อุบาสก อุบาสิกาซาบซึ้งศรัทธาพระธรรม คำสอน
<laughs> เขาบ่ถึกหม้องอ่ะเห็นแล้ว อีกรอบครับ เป่าเสียงประสานครับตัวนี้ อีกรอบอีกรอบไม่สวย พี่น้องครับเพิ่นว่า7วันว่างซ้อมดนตรี3วันนาลีเขาอาจลืมเรานะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับผม7วันว่างซ้อมดนตรี ถึงจะเป็นดนตรีชิ้นที่เราถนัดหรือว่าเคยเล่นประจำกะซางนะครับผม คือผม แซกโซโฟนเนี่ยผมจะเป่าประจำอยู่แต่บ่ได้เป่าตลอดนะครับเป่าแต่เฉพาะ มาใส่เสียงเนี่ย ผมจะใช้งาน เฉพาะ บันทึกเสียงแค่นั้นนะครับ แต่ก่อนนี่ผมจะไปนำวงหมอลำหรือ หมอลำใหญ่หมอลำซิ่ง หรือว่าไปนำวงดนตรีนะครับผมจะได้ใช้ทุกวันเล่นทุกวันจังซี้ เฮาก็จะมีความคล่องตัวขึ้นหลายกว่านี้นะครับพลังลมพลังอิหยังต่างๆมันก็จะมีนะครับ เหมือนกันกับเฮาขี่จักรยานนะครับพี่น้อง โดนๆมาขี่เทื่อหนึ่งเมื่อยเลยเมื่อยเร็วๆ นะครับ ไปบ่ได้ไกล นะครับ ถึงจะไปได้ แต่ว่าก็เป็นเงอะๆงักๆนั่นแหละเนาะครับผมพี่น้อง เป็นเงอะๆงักๆ นี่คือกันนะครับ ก็ได้คือกันนะครับ ก็ เล่นได้คือกัน แต่ว่าก็จะไม่โอเคเท่าไหร่เนาะ โอเค สำหรับงานเนี่ยนะครับ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาที นี้นะครับ ผมก็ขอ ขอบคุณหลายๆนะครับ ส่วน เรื่องหยังต่างๆ เอามันกองไว้ก่อน เรื่องนี้มาเป็นในห้องงาน ในเมื่อห้องนี้เฮามาทำหน้าที่นี่ เราเป็นเลือดศิลปินนะครับ ถึงสิน้ำตาตกบนหลัง อยู่ด้านหลังเวที เมื่อเฮาออกด้านหน้าเวที เฮาต้อง มีความสามารถอะไร หรือว่าเฮามีหน้าที่อิหยัง เฮาก็ต้องแสดงออกมาให้ได้เต็มที่ ซึ่งงานชิ้นนี้คือกัน ผมได้รับมอบหมาย ผมได้รับความไว้วางใจจากพี่น้อง ครูบาอาจารย์ นักเขียนนักแต่งเพลง หรือว่านักร้องศิลปิน หมอลำ ลูกทุ่ง สตริง อินดี้ หยังต่างๆนะครับ ทุกๆแขนงที่เพิ่น ไว้วางใจเฮา ในเมื่อเพิ่นไว้วางใจเฮา เพิ่นเอาเงินมาให้เฮาฮอดบ้าน เฮาก็ควรจะบ่เฮ็ดให้เพิ่นผิดหวังนะครับผม ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด นะครับ อันนี้คือเป็นสโลแกนของผม ทำให้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณหลายๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ